สวัสดีครับครับสวัสดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้ลุงคมคนอุบลนะครับกะสิมีรายการกินนี่ครับ กลางบรรยากาศท้องไร่ท้องนาเนาะครับเนาะ เอ่อกิน อ่า ย่าง หนูนานะครับอบโอ่งเนาะครับเนาะ อันนี้ก็ร้านเก่าครับร้านโจคือเก่า ร้านโจคือเก่า สวัสดีครับเออ
สวัสดีครับ
เออ
มากินด้วยครับ
กินด้วยกันเนาะโจเนาะ อันนี้เรากินต้องให้อร่อยนะกินให้อร่อย
มากินกันเลยค่ะ
กินให้แซ่บๆนะกินให้เป็น เอฟ ซี เบิ่ง เอฟ ซี เอฟ ซี ของลุงนะครับ
โจกินแตงใช่ไหม
เดี๋ยวดูดูนะครับนี่ อันนี้คือหนูหนูนาอบโอ่งเหลืองนะครับนี่
อืม
นะครับอบโอ่ง อันนี้ใส่ตะไคร่นี่ครับเนาะใส่ไข่ไข่ใส่เครื่อง ใส่กระเทียมตำนะครับกับท่านะครับเนาะท่าหอม นี่ครับโอ้ยหอมดีหอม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 มานี่มั่งผักผักมีหมกแตง
อืม
แตงโจโจโจแตง ซาลาเนเนาะโจโจเนาะ ซาลาเนแล้วก็หอม หอมอย่างอื่น หอมใบม่อน <laughs> มาจากกันซื้อ ฝรั่งคนแล้วก็นี้น้ำจิ้มอันนี้น้ำจิ้มแม่บุ๋มชาแนลตัวนี้ อันนี้น้ำจิ้มธรรมดาเนาะ กินได้เนาะ เอฟ ซี เนาะ ว่าหลายสิเนาะ ว่าหลายเนาะอันดับแรกครับ สีเอาเองไขมันเด้อมันจะเสียบ อู้หูไม่ใช่สีไข่ ปลาส่ง รับแบบขากันนะพี่น้อง ฮ้อนไม่ไหมเลยโอ้โหพี่น้องครับ พูดนะเฮ้ยเอาถือถือนี่ ถือเอาเออ นี่เจียวเจียวจิ้มจิ้มเจียว ถือไว้แล้วก็กินด้วยนะนี่ดูลุงคมก่อนก่อนเลื่อนนี่ ลองดูลุงคมกินก่อนนี่เห็นไหมนี่
ไปป้อนลุงคม
ชอบแก้วส้มๆก็ตัวนี้นี่ที่ผง
อืม
เอาละโจ้ ชอบแก้วไหน อืม
เออกินเลยน้ำค่ะเออ
อืมจิ้ม ไม่เผ็ดตัวนี้ไม่เผ็ด
อร่อย
อร่อยไหม อร่อยเนาะ หมูเป็นตัวครับ กินกับหลานสองคน อืมใช่ไหม มันต้องจิ้มจิ้มเนาะไม่ผมแสดงผม จิ้มสองอย่างเน่น อืม
อร่อย
ใครดีใครดี ครับผมครับกี่ท่านแน่หรอหอม ถ้าเกิดหอมอย่างนี้หอมไม่มันเนาะ หอม มันเขาใช้แบบ น้องอีกแล้วน้อง เขาเย็นเย็นแข็งอีกแล้ว บ่มาจักเกลือโอ้บ่บ่คุณจักเกลือเขาลงคมเลยมันแรง นะครับกินข้าวเย็นเย็นแข็งกันวะ อืม นี่ ครับ กินเลยแล้วกินเลย สามคลิปเนาะ
อร่อยมากเลยครับ
อร่อยไหมลูกอร่อยไหม
อร่อย
อืม กินทั้งหมดแล้วอร่อยจำนี้
กินเลยนางมันนะ
เอฟซีทั้งนั้น กินเรื่องทั้งร้อนทั้งร้อนสังว่า มันคม มันคมเนี่ยนะจะไปกิน คลิปกินบ้าน <coughs> แค่คลิปกิน <laughs> น้องนุ่ยเขา ลำสิ่งเงาอ่ะ คือผมเงาอ่ะ ทั้งผลเนาะดูเรื่องว่า แค่คลิปกินรถ
เหมือนไก่มากเลย
อืม แค่คลิปกินนะคนที่มักน้ำอยู่บ้าง จักสิบคลิปเด้อป่ะ อืมใครมาหา พวกหนูเหรอ ทั้งน้องนุ่ยทั้งน้องเปิ้ลว่า ทั้งเอฟบาวเอฟบาวเอ็มว่า เขาเสียไปดีเลย ตรงนี้นะ อืม อืมครับครับครับ พักมันกินสลายสลายสีเลย มันกินกินอะไรเนาะกินมันแตงมัน มันก็คนนี้ เป็นป่ามันก็กินตัว อร่อยไหม
อร่อยครับ
อืมอร่อยเขากินไม่เรื่อยอืม กินไม่เรื่อย อืม มันเบอร์เลย อืม โอ้ย พี่น้องเอ้ย เอฟซีของคนเลย เจ้าครับสามเนี่ย อืม อืมก็ดูดมือปะ จับจนดูดมือมาทาเลยเนาะคุณมาเนาะ แซ่บหลายแซ่บมันดูดมือจนดูดมือ อืม นี่ผักใส่ อืม มันงาม คือเป็นน้ำ ซอยจุ นี่ เอามาครับผมกินน้ำก่อน ใส่ชุดดิไป กินอาจจะไปใช้จะออกร่างกายไปยัง อันนี้ยาเทียมนะพี่น้องนี่ อันนี้ยาเทียมเด็ดขาดได้เนี่ย หางหนูหน้าเลยครับเนี่ย ยอดของมันอาหารอีกเลยนี่ครับพี่น้องครับ เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม สุดยอดเลยสุดยอดเลย พันธนแน่เข้าไป จะว่าหักไปเสียบไปเลย เสียบไปแป้งพักนะไม่เกิดนะ อืม เห็นว่านุ่งคมเขาใส่เขาเทื่อน เขาเย็นเอ็นแข็งเหรอ ที่บางคนว่า กินกินยังไงลุงคม อย่าบอกหลาย กินหลายก็บอกอย่าบอกหลายนะโอเค ถ้าบอกกินยังไงได้ผมเด้อ อืมมันสดน้ำเนาะ มันสดน้ำให้ เดี๋ยวเจียวก่อน สนุกนะ อืมอืม จำเจ้า อืม อืม ยังก็กินไปแซ่บครับเว้ย จับเดือดเดือดเอ๋อมันจะน้ำเนี่ย จับนี่ เออ งานกินมัน อะไร โอ้ยไม่ได้แซ่บจากพวกมัน อ่า เออ ปัตตะ เห็นเขากินไม่แซ่บกว่ายังไง กับน้อง เออ ไม่น่าเสียไหมครับ ป้าหนูตัวเงี้ยเนี่ยกับเบิร์ดกินสองคน ให้ลูกเกียกินน้ำเนี่ย โอ้ตับกับมีส่วนอย่างพี่น้อง เห็นไหมลอง มันกับตับไก่นั่น อืมอร่อยดี อืม นี่ครับมันของแซ่บ ของแซ่บลุงคมกลางทุ่งนา อืม เสียงรถ เสียงรถกันคนดินเลยเนาะ
โอ้
เสียงรถแก่แก่นกไม่โคบ่ นี่เสียงรถไม่โคก็รถดำขึ้นหอด ดำจริงบ่ดำยาวโอ้ดำจริงสุบยาวเนาะ จะมีรถได้ น้องดำจริงครับไปก่อนดำจริงสุบยาวครับ น้องนุ่ยเนาะ น้องนุ่ย ดำจริง โอ้นี่ก่อนสาวดำจริงริมเรื่อง เดี๋ยวเราคำแนะนำจากเพื่อนนะว่า ลุงคมอยากกลับไปกิน เด้อกินเดิมคุยให้คลิปกินอย่างเดียว ขอบคุณคุณหลายนะครับเรื่องที่แนะนำทั้ง ทั้งอัน ดำจริงซุปเปอร์เน่า เรื่องสามจริงชิมเรื่อง <coughs> แนะนำแนะนำเขาเนาะ <coughs> ถือกับเพียงแล้ว ครับหลังจาก <coughs> ลุงคมมากินไล่เติมเนาะที่เบิดเลยครับเนาะกินเสร็จเบิดแล้วครับ ก็จะกินให้เบิดต่อไป <laughs> ก็ฝากนะครับเด้อ ฝาก เอฟ ซี นะครับทุกผู้ทุกคน พี่น้องปองไปฟังไทยทอ กับคนหักคนแพง ซอยกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe นะครับ ให้ลุงคมคนบนเด้อครับเด้อสิเฮ็ดคลิปกินกับกิจการท่องเที่ยวครับช่วงนี้ นะครับ เดี๋ยวจะฝากน้องโจให้พูดกับ เอฟ ซี จังหน่อยครับเชิญครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ฝากกดไลค์
ดังๆลูก
แล้วก็กดติดตามช่องสัตว์เทพโจโจ้เป็นภาษาอังกฤษนะครับ
โอ้ครับสวัสดีครับ